สวยไหม
สวย
อืม ผ้าก็เดิมๆเลยใช่ไหมแม่ มา
เป็นเหลือไหมล่ะ
แต่ชุดเขามันแจ่มหมดนะแม่เนาะ
อืมเขาจะเอาสีนะ ส้ม ส้มใส่ผ้าสีเขียว จีนอะไรจีนแดงเหรอ
ไม่ใช่หรอกไม่รู้สีอะไรไม่รู้
อันนี้เราต้องฝึกใส่คอม สี่ห้าลำ ต้องมีคอม
ติดโคลนแล้วแอดเสือ
กันแล้ว
มันเป็นอะไรไม่รู้มันโดนแผลเป็น
หักยกคอยหายใจบ่ทัน
เหมือนเขี้ยว
หายใจฝืด
คอย หายใจฝืดแล้ว
โอ้บ่ได้มาท่าใส่ลกอยู่บ่หือ
ยังหอมบ่หมด
อะไรนะ
ไอ้กูมันหนาหนาหูหูใหญ่
หลายอยู่
ไม่ได้เอาเอาที่เราเก็บไอ้กองไว้
นะ
จ้า
ออกมาก่อนไม่ต้องถอนเพิ่มแล้ว
นั่นแหละเราจะเอาไหมนี่
แปลงใหญ่น่ะ
ถ้าเอาก็มาเอานี่เหลือสามกองนี่
ใหญ่เยอะ
ค่อยหายใจบ่ทันแล้วค่อยหิวน้ำ
เดี๋ยวออกอยู่บ่นี่
ค่อยหิวน้ำหลาย
นั่นแหละกินน้ำแล้วสิมาเอาออกมา
ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเกิน
ขึ้นมาพักก่อนขึ้นมาพักก่อน
ค่อยหิวน้ำแห้ง
มันบางแล้วบ่ทั้งนั้นนะ เห็นบางแล้วก็ไปเอาแป้งใหญ่นะเป็นหยัง มันบางแล้ว
หิวน้ำหลายๆอยากกินน้ำ
ก็เราเอาผู้เส้นกระโดด
เห็นไหมเท่าเจ้าแล้วมันลกมาจอดนาน่ะเพราะมันเหลือไม่เยอะ
มันเป็นดินกรวดไงมันก็เลยเจ็บขา
ก็เจ็บถ้าเสือไม่ใส่นั้นระวังเด้อระวังกรวดบาดขา
จริงๆแล้วมีถุงเท้านะไอ้ถุงเท้ายาว
อืม ใช่
แต่ไม่รู้ไปวางไว้ไหน น้ำเมนูไม่โฮป
นี่ขนมปังนี่ โอ้นี่พวงนี่ เดี๋ยวนี้ โอ้นี่อะโวคาโด
ว้าย เอฟ ซี ร้อน
นี่เอานี่
ร้อนแล้วก็เหนื่อยมากทุกคน ขออนุญาต
พวงเวียกระเป็กกระเปียน
มานั่งพักเหนื่อยก่อน
ตั้งออยหกพวงเวียใส่เวียดอกลื่น เก็บสี่ปรับ
โอ้ย
เคยบันบ้างเลย
เป็นการกินกล้วยที่อร่อยมาก <laughs> รู้สึกว่ากล้วยมันอร่อยมีประโยชน์แล้วก็ คู่ควรมากเออ แซ่บ
ใหญ่ตัวกินมันโทมรู้เสนันไปกัน โอ้
บานหมู อืมกล้วยไข่ อ่า อ่า น้ำข้ออยู่ไหน จำไม่ได้
อ่ะ เร็วนี่ นี่อ่ะ ลองจับเวียจับจับนำติดมารอบนะ ที่มันออยจับ
ตอนนี้ก็กินกล้วยกินไข่ต้มนะฮะ <laughs> มือก็ดำปีเลย เดี๋ยวปอกเสร็จค่อยล้างมือ
นะไข่
ปอกเสร็จค่อยล้างมือ
ไข่จะไม่ดำบ่
เอาแล้วเอา
<laughs> ปอกเสร็จแล้วล้างทีหลัง
แล้วนี่ นี่เอา
โอ้ยไข่ก็ดำเหมิดล่ะ
ไม่เป็นไรกินได้
มากินน้ำกิน กินน้ำกินกล้วยกันก่อนนะคะ เอฟ ซี
อืม เสร็จแล้วก็ล้างทีนี้ปอกเสร็จก่อนล้างทีหลัง
อ๋อ
มามาจ่ายตังค์เขาแค่
อ่า
ชื่อห้าสิบเด้
อืม อืมอร่อย ทำไมไข่ต้มมันอร่อยที่สุดในโลกขนาดนี้
โอ้ยไม่ใช่เพราะว่าเราเหนื่อยบ่
นี่ให้มียาให้ นี่
ไม่ใช่เพราะว่าเราหิวบ่
แมงวัน
อืม
เนาะ
จ่ายแม่บุญทินก่อนร้อยแปดสิบ
อืม
เดี๋ยว
ได้อยู่บ่แม่บุญทินเจ้าน่ะ
เอามานุ่มมาให้
นะ นี่กี้ เสือบอกเอาไปเลย
ไข่ไผ่เนี่ยกินน้ำแน่
เอ๊ะ
นิกกี้กินกินไข่กินไข่กินไข่
มามาให้แม่กิน
กินกินนี่นี่กิน
นิกกินไข่กินขนมปังเร็ว
กิ
มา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 
ไม่ยอมไม่ยอม
โกงแท้
กี้นี่จริงๆเลย
มา พี่นิก
มากินไข่บำรุงกำลังก่อนนะคะ
เออ นิกกี้
เอฟ ซี
นิกกี้นิกกี้มามามากินขนมปัง
คอยจ่ายเจ้าก่อน ร้อยแปดสิบเจ้าก็ให้ค่อย
มามามากินขนมปังเร็วเร็ว
ห้า
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมมันนี่กี้
เร็วเร็ว ขนมปังอร่อยเร็ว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 
แต่มันไม่กัดนะมันเห็นเมื่อวันก่อนก็ไม่
โอ้
มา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 
กัดนะตอนเย็นน่ะ
เอามันวิ่งไล่เฉยๆ
โอ้ กินขนมปังเร็ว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 
เจ้ามีจักบาทน้ำโตเจ้า
ไอ้นั่นมันกลัวไง
กินขนมปังไหมขนมปังหอมหอมแล้วเร็วเร็วเร็ว
มันวิ่งไล่ซื่อ
มันกลัวไง
อ้าว
ๆโอ้
จ่ายจะได้เพราะว่าเขาซื้อได้
กินขนมปังอร่อยอร่อยเร็ว
กินไข่บำรุงกำลัง
ของเขาไม่ทัน
เออเก่งว่ากินขนมปังโอ้ยเก่งเก่งเก่ง
นู่นไก่
โอนเนาะเลยค่อยก็บ่มีเงินใส่คือกัน
อ้าว
หืม
ไหม
อ่ะนิกกี้
เสียดายของเอาไข่แดงให้หน่อยแม่ดา
กี้มานี่เลยกี้มา
วุ่นวายจริงเลย อุตส่าห์เอาขนมปังให้ไม่ยอมกิน
อยากกินไข่
มันน่าตี อ้าวไข่ขาวไม่กินกินแต่ไข่แดงอีก
เอากล้วยให้กินไหม เอากล้วยให้กินกินไหม
ตีก้นสหนึ่ง ตีก้นสหนึ่งทีนิกกี้
ไม่ยอมกินไข่ขาวกินแต่ไข่แดง
ทำอะไรกัน อ๋อ ชอบกินไข่แดง
อย่าเกเรกี้อย่าเกเร
เอาแม่ดาเอาไข่แดงให้มาหน่อยแล้ว พี่นิกพี่นิกกินไข่แดงกับแม่ดานู่น
อ่ะ
เดี๋ยวติดคอ
ไข่แดงแดง
เดี๋ยว
กินไป
เดี๋ยวกี้
เอา
คุณชายกินไป
ติดคอนิกกี้นะ
อืมไม่ยอมกินไข่ขาวกินไข่แดงอย่างเดียว
ไข่คะ
ตัวนู้นวิ่งไปไหนล่ะ
วิ่งไปแล้ว
บ้านเขาอยู่แถวนี้
กินกล้วยไหมหืม
ผ้ากระเทียมยางกันอยู่นี่
ถอนหญ้าแล้วก็พักยกเหนื่อย
โอ้ ถอนหญ้ากันบอกโอ้ ดีจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงานข้างล่างเนาะ
โอ้ยไปเอาไข่ต้มมาใหม่
ข้างล่างนี่หญ้าหญ้าเขียวกว่ากว่าข้าวอีก
แมนแปลงนู่นอ่ะแปลงที่ติด
หมดแล้วคร
บ้านอ่ะโอ้ยั
บ
เออ หญ้าแรงมาก
มองเห็นแต่หญ้าไม่เห็นข้าวอ่ะ
หมดแล้วลูกหมดแล้ว
นู่นตรงนู้นนะคอ
อืม
เบ้อเลย
อืมเอามาขนมปังมา เอานี่
พี่เฟื่องหมดยังไข่อ่ะ
หมดแล้ว
ข้าวนาลุงพลเขียวนะครับทุกคน
นี่ มะนาวนี่กิน
อืม
ไม่รู้ลงคลิปอันไหนไปบ้างแล้วเนี่ย
กินไปกินไปกินไป
พี่เฟื่องใช้เน็ตความเร็วเท่าไหร่เนี่ยทำไมลงคลิปเอาลงคลิปเอา
กินไป
ใครพี่นะ
ครับ
ทำไมล่ะมันขึ้นเหรอ
เออ
มันเด้งขึ้นเหรอ
เออ
จริงนะ
เด้งปึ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 ้งเลย
โอ
อ่ะ
้
พูดตรงๆนะเน็ตเดือนละสามร้อยเกือบสี่ร้อยนะไม่เท่าไหร่นะเน็ตเดือนละสองร้อยนี่ปิ้วปิ้วปิ้วเลย
อ่ะ เรียกสองร้อยดีสุด
จริงเน็ตเดือนละสองร้อยดีสุด
แล้วเติมเงินเหรอ เออ
รายเดือน
ผมต้องไปเติมมั้งล่ะ
แต่เดือนละสามร้อยกว่าเกือบสี่ร้อยน่ะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทโอ้โห
เนาะเพื่อนตม
อืด
เพื่อนขี้ต้มเมดแล้วกี้เอ้ย
ผมเพิ่งไปยกเลิกมา
วันนี้ได้คลิปมาเท่าไหร่เนี่ย
อ้าวนี่ยังอ่ะ
ฮัลโหล เออ
ตอนนี้พี่เสือเพิ่งจะได้ห้าคลิปเอง เอฟ ซี สงสารหน่อยนะ
เอาในว่ายี่สิบคลิปเท่ากับเมื่อวานละ
ช่วยดูคลิปหน่อย
เออ
ฝากด้วยนะคะเอฟ
ช่วยดูคลิปให้หน่อย
ซี ฝากดูคลิปให้แม่ดาด้วยเด้อนะคะ
เนี่ยอะโวคาโดทำไมไม่เอากินกันอยู่ตรง
ไม่ไม่เอาเยอะเลยนะยอดวิวเอาแค่คลิปละสอง
ทำไม
อยู่ในห้องอ่ะไปหยิบ
พันพอ
หืม
กินได้เลยลุงให้กิน
คลิปละสองพัน
อืมเนี่ยอยู่ในลังอ่ะหยิบกินได้เลยนั่น
เยอะเหรอ
ยอดวิวขอคลิปละสองพันพอ
อ๋อที่ว่าเอฟ ซีมาฝากใช่ไหม
เอฟ ซี มาฝากลุงบอกว่าเอาไปกินด้วยกันได้เลยก็ไปหยิบกินเลย
เหนื่อยเนอะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เสี่ยบอยมาให้อาหารปลาเหรอ
เหนื่อยตอนแบกหญ้าขึ้นมาทิ้งน่ะมันหนัก
ได้ถุงใหญ่มาเหรอ
เพราะว่า
มีแต่ดิน
มันกินไหม
กิน
คือหญ้ามัน
ตัวเยอะเลยใช่ไหม
มันรากเยอะใช่ไหม
มันมันวางอาหารไม่ถูกกับมัน
แล้วมันก็
เหรอ
มันไม่กินตัวที่เอาไปมันเป็นปลาเล็ก
เอ เวลาเราถอนอ่ะมันก็ติดดิน
อ๋อ
มันเป็นปลาใหญ่แล้วไง
มาเยอะ
อืมต้องล้างออก
มันไม่ถูกกันใช่ไหม
อืม
แม่ดาล้างออกตลอด
อืมพอ ตอนนี้เข้ามามันขึ้นมากินเยอะเลย
บางอันมันไม่ได้ล้างมันก็จะหนักดิน
เหรอ
เจอน้ำเจอดินมันก็หนักแล้วก็แบก
จริงวันนี้ว่าจะซ้อมรำกันนะแอนก็ไม่มา
เอามีลำอีกทีวันไหนเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีไม่มีลำอะไร
ก็รอ
ของลุงมานามีไหมให้ลำหน่อย
เอฟซีมานา
รอ เอฟ ซี มานาหา เอฟ ซี ให้เราหน่อย
อืม อยากให้ เอฟ ซี มานาได้ติดต่อรำเนาะ
ใช่
อืม
เผื่อมีใครถูกลอตเตอรี่หรือว่าได้โชควันนี้
ใช่
เออ
ก็ติดต่อรำมาได้นะฮะผ่านช่อง YouTube คนไหนก็ได้เนาะไปเม้น
แมน แมน
อยากติดต่อรำจ้า
เราจะใส่เสื้อขาวรำกัน
อาจจะแบบว่า
ชุดใหม่
เก้าคน คนละร้อยก็รับนะทุกคนเท่าไหร่ก็ได้
เอาคนละร้อยก็รับเหรอ จริงเหรอ
จริง
จริง
โอ้ดีจังเลย
คนละร้อยเนี่ยเท่ากับทำ YouTube ทั้งวันนะบางทีเนี่ย
ผมทุกวันนี้ผมได้ผมวันละเก้าสิบบาทวันละหกสิบบาท
ใช่
จริงๆตอนนี้นะทุกคนเนาะนะครับ
พี่มานา
YouTube ฮะ
ไม่ทำงาน
ของแม่ดาน่ะวันละสามสิบบาทได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ไม่เดี๋ยว ทำงานแบบพอรวยรวย
เอาจริงวันนี้ทุกวันเนี่ยทำรายได้วันละสามสิบบาทวันละหกสิบบาทอะ
ยอดวิวมันไม่ค่อยขึ้น
อืม
เดือนนี้ของแม่ดาทั้งเดือนน่ะไม่ถึงห้าสิบ
ทำไมวิวพวกเราตกอย่างเงี้ย
ตกทุกคน
ตก
ยกเว้นเสียคนเดียววิวขึ้นดาวขึ้นดาว เราสามคนนี่ตก เสียยังมีคลิปหลักหมื่นอยู่ด้วย
เสือ
ฮะ
เขาเขาไปหลายที่
ก็ได้วันละคลิปคลิปหมื่นน่ะที่เหลือก็คลิปหลักพัน
ไปหลาย
โอ้คลิปหลักยังมีคลิปหลักหมื่นอยู่ใช่ไหม
อ่ะค่ะ นั่งพักเหนื่อยกันนะคะก็
มีทุกวัน
ผมเลยไม่เจอเลยคลิปหลักหมื่นเนี่ย
กินกล้วยกิน
มีทุกวันวันละหนึ่งคลิป
ขนมกินไข่กันค่ะบำรุงเนาะ
ก็สมกับคนติดตามตั้งเจ็ดหมื่นเนาะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
โอ้ย
แอดมานากี่คน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด
ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้ว
ห้า
กระดิ่งกดติดตามให้แม่ดาแฟ
ห้าหมื่น
โอ้สุดยอด
มิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้หันกล้องไปหาคุณชายเขาหน่อย
นิกกี้
โอ้
หันกล้องเสือไปหาคุณชายเขาหน่อย
อ๋อ
ต้องเตือนจะทำจริง มันเคยกินเนี่ยสเบิร์ม
เกเรนะเราอ่ะ
ดูดู คนต้องมานั่งบนบนดิน คุณชายต้องไปนั่งบนเสื่อคิดดู โอ้โห
นี่นี่นี่โตเต็มที่หรือยังเนี่ย
เฮ้อ ผมเป็นพระเอก
นี่
บ่ฮู้บ่
นี่นี่โตเต็มที่แล้วใช่ไหม
เต็มที่แล้ว เต็มที่แล้วน่าน่าจะสี่
ผมเป็นหนุ่มเต็มที่แล้วล่ะ
อ่ะนิกกี้จัดการนี่
ปีแล้ว
เอา
ดูทรงแล้วน่าจะสี่ปีแล้ว
ไปวิ่งข้ามมาเร็ว
อย่ามาหลอกซะ
เสียใจ
โอ้ย
ให้ยาก
มันไม่ได้
ไป
เลย
ลง
ข้ามมาหน่อย
มันไม่ได้ลง
หลอกใครไม่หลอกอย่ามาหลอกนิกกี้
มันไม่ได้ลงสระ
นี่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 ดูดิดิเห็นไหมเนี่ยอ่ะไป
อย่ามาหลอกซะให้ยากเลยว่าแม่
นี่แหละที่ว่าที่ที่ว่าคนนั้นที่สอนให้มันจับมาปลาได้มันจับได้จริงๆแหละแบบนี้แหละ
เอาหยิบมาเร็ว ไปไปหยิบหน่อย
ใช่ไหม
โอ้ไม่หยิบเลย
จับได้นี่มันก็ไปลงถ้ามีปลานะมันจับได้นะ
อ่ะนิกกี้นิกกี้ นมนมนม อ่ะนี่ เอาเปล่าหยิบเปล่า
<laughs>
โอ้ไม่สนใจเลย
เสียใจ
เสียใจ
หลอกไม่ได้นิกกี้เนี่ย
นิกกี้ฉลาดจะตายใครจะมาหลอกให้ไปทำอะไรไม่ได้ ต้องด้วยความสมัครใจของฉันเอง
แต่ก่อนนิกกี้ก็ไม่เคยกัดใครนะแต่ทำไมเดี๋ยวนี้กัดจังนะ
เขาหงุดหงิดง่ายเขาอยากผสมพันธุ์
แต่ลุงจิมบอกว่าตอนแล้ว
ตอนแล้วไง
ทำมันแล้วเป็นขันที
เอาตาม ทำหมันแล้วเหรอ
เป็นขันทีแล้ว
โอ้
เป็นคันที่แล้วเหรอ
จ้ะ
ตอนละ
นี่แหละอารมณ์เขาถึงวัยทอง
อืม ต้องอีกสักพักหนึ่งนั่นแหละถึงจะหาย
อืม มันกำลังหงุดหงิดไง
ใช่ไหมเป็นนิก
นี่ครับทุกคนครับก็มันมาถอนยาเข่าครับ
เนาะ รู้เรื่องนี่
พี่น้องยูทูบเบอร์เข้าบางคนก็มาช่วยกันถอนยาเข่าที่นี่ครับหลังจากที่
พูด รู้ว่าพูดถึงนะพอตั้งใจฟังนะบางทีอ่ะ
อืม
ถอนยาเข่าก็นั่งมานั่งเศร้าโฮมเศร้าเมื่อยอยู่นี่นะครับ
มันเข้าเมื่อยกัน
นั่งเศร้าเมื่อยเนาะถอนยาเข่า
เดี๋ยวก็ลงไป
เปิดกระถอนตั้งแต่
ขอให้
ลุย
ฝุ่นอะไรลงมามา
โชคดีมั่ง
เขาลุงพลกับงามงาม
ดีใจกับทุกท่านที่มีโชควันนี้ด้วยนะนะครับ
ได้ไหมแอดมานาได้ไหม
ติดต่อรำก็ทักไลน์พี่เสือมานะฮะ
ครับ
แอดมานาได้ไหม
ได้เลยครับ
วันนี้มีโชคไหม
ใครมีโชคมีลาภร่ำรวยร่ำรวยก็ขอให้
ไม่ไม่ถูก <laughs> ซื้อตั้งเยอะไม่ถูก
อยากจะแก้บนหรือว่าขอพรกับ
ทำไมไม่กินก๋วยเตี๋ยวกันล่ะต้มน้ำกินก๋วยเตี๋ยวกันดิก๋วยเตี๋ยวยังเหลืออยู่
องค์ปู่ก็ติดต่อมาได้เด้อเอฟซี
อืมเอาไว้กินทุกวันนั่นแหละก๋วยเตี๋ยว
ติดต่อรำผ่านไลน์พี่เสือศูนย์หกหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าแปดห้าสี่ห้า ศูนย์หกหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าแปดห้าสี่ห้านะครับ
เอาไหนไหนลำเป็นจริงเหรอ
ไลน์ของแม่ดาก็ศูนย์หกหนึ่งสอง
โอ้ย
ไหนไหนลองลำให้ดูหน่อยสิ
สองสามสามห้าสามสอง
พี่นิก
เฮ้ยจริงๆวันนี้ว่าจะซ้อมรำกันนะเนี่ย
อ่ะ ซัมซัม sample sample ให้ดูหน่อยลำเป็นไง
อ้าวเป็นอะไรโทรศัพท์ค่อย
เอา
อ้าว แล้วที่ถ่ายไว้มันเป็นยังไงเนี่ย
ไม่รู้แล้วก็เห็นว่าถ่ายข้างบน
อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดครับนิกกี้นะครับ
นอนแล้ว
ไปซ้อมรำกันต่อ
โอ้ตามสไตล์คุณชายเขาแล้ว
ไหนแม่แม่ละ
นี่ไงแม่รักก็อยู่นี่
ให้เสือดูท่าเต้นท่ารำอ่ะ
เอาบรรยากาศ
เป็นไงสบายดี
มือนี้ครับนี่ยังจะพาให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยครับวันนี้กิจกรรมยูทูบเบอร์เราทำอะไรกันบ้างเนาะทุ่งนาลุงพลครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากสินค้าบูดิบูดิแก้ปวดเมื่อยมานามานาสเปรย์แก้ปวดเมื่อย
สภาพตอนนี้คือจะไปล้างตัวยังไง
มีขายที่ ลาซาด้านะครับหรือเบอร์โทรศูนย์เก้าสอง
เอากระลำท่านี้เลย
ศูนย์เก้าเก้า นะครับขออภัยศูนย์เก้าเก้า
ดูสภาพพี่เสือ
สี่เจ็ดสอง เจ็ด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  ครับสวัสดีครับ
ตอนแรกอะลืมใส่เสื้อคลุมมันก็เลยเลอะเสื้อตัวในด้วย
บอกแล้ว
ลืมไง ลืมว่าเสื้อใส่เสื้อสีอ่อนมา
ไหน
วันพรุ่งนี้ก็ถอนหญ้าเหมือนเดิมเด้อ
ก็คงต้องอย่างนั้นแหละ
อืมถอนลงไปข้างล่างตรงที่มันใกล้คนหญ้ามันรกเราจะถามหาเจ้าของ
มีงาน
จุกจุกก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 ุก
ตรงนั้นไม่ให้แตะต้องเลย
ก็นั่นแหละนี่นี่
เอาทำไมอ่ะ
สมมุติว่าถ้าสมมติว่าเราถอนอีกวันนี้ก็เสร็จเออนี่นะแต่ว่าพรุ่งนี้นะคนละแปดนาทีก็เสร็จเธอนี่นะเพราะว่ามันไม่มีหญ้า
ทำไมต้องเอาขามาวางไว้ข้างบน ฮะทำไมต้องขามาวางไว้ข้างบนเข่า
คนละแปดนาทีแบบว่าถึงงานแล้วยางไปเลย
มีพอพ่อยันหนึ่งยันใดกับป้อยโลดแล้วเอ้ยเอ้ย
นะ
มีพ่อยันหนึ่งยันใดกับป้อยโลด
นี่มันอันมองนี่นะมันยังจุ่มนะเห็นบ่จุ่มเขียวๆน่ะเออจุ่มเขียวๆน่ะการหั่นน่ะมันน้อยมันบาง
จุ่มอยู่นะฮัน แปลงนี่ แปลงใหญ่นี่
โอ้ยเมื่อย นอนไปนอนไป นอนไปนอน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  นอนให้ไปเสือถ่ายคลิปก่อน จะไปไหนอ่ะ
เฮาของคุณเจ้า
หืม
อยากเอาเรื่องนี้
เอ้ย
ฮะ มีคนถ่ายอะไรไหม
นี่ไง
เอ้าเหรอ
โอ้ยพี่มานาเปิดเพลงต้องไปนั่งตัดคลิปอีก เอฟ ซี
เอาเหรอคุณถ่ายแล้ว
ก็ถ่ายนิกกี้อยู่ยังไม่ได้
โอ้
เวลา โอเคคลิปนี้นะฮะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับดูคลิปอื่นๆย้อนหลังให้ด้วยเด้อนะครับ
ไอ้พวก เดี๋ยว
ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
ป้ารำประกอบเพลง ไทย